โอ้โห
ใหญ่
โดนได้ไงวะ จะดู
กระโดด
ตีโดนหางนิดเดียว
นิดเดียวเอง
สวัสดีครับนานาทุกคนพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคน วันนี้ก็มาพอครับนมมันน้อยอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็พามายิงปลาประตูน้ำครับ นี่ครับ ประตูน้ำสภาพไม้ แต่เบิ่งๆแล้วปลาสวายขึ้นดีครับพี่น้องปลาสวายนี่โอ้สุดยอด บึมบัมบึมบัม แต่ผมยิงปลาสวายยังไม่เคยครับ <laughs> ถ้าพี่น้องยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นมมันนอกครับพี่น้องไปลุ้นรับชมกันครับพี่น้อง บาย โอ้โห
ใหญ่
โดนได้ไงวะ จะดู ตีโดนหางนิดเดียว
กระโดด นิดเดียวเอง โดนนิดเดียว
สั่นเลย ไปยังวะโดนนิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง ยังไม่ไกลยังไม่ไกล ดึงเรื่อยๆ โอ้
อ๋อเชือกหลุดเชือกหลุด
โอ้นิดเดียวพี่
โดน
โอ้นิดเเดียวเองที่ โอ้โหโชคดี
โดนแล้ว
โอ้มาแล้ว
โอ้โหนึกว่าไม่โดนเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นมานิดเดียวอ่ะ
โอ้ถ้าสองเองไม่อยู่แน่
อยู่แน่ไม่เหลือ เมื่อกี้โดนนิดเดียวครับ จับยกยังไงวะ
มาดูนะ
ชะโดครับ
อืม
ลอยมาไงไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยยิงไปมั่ว โอ้โหครับพี่น้อง ชะโดใหญ่
โดใหญ่เลย
น่าจะ3 โลได้เลย
3 โลครึ่งวะดิ
โอ้ โห เหนื่อยเลย วันนี้ก็ปลาตัวใหญ่ ไซส์2.8 โล <laughs> หมานครับตัวแรกวันนี้เช้าแรก ครับเก็บแล้วไปลุ้นต่อเลยครับ เลย ไม่ได้ จบเลย ไอ้ส่งไป ไอ้ เรียบร้อย ครับพี่น้อง มันก็ยิงปลาสะโดนี่ไปกับเมื่อยวนเศร้าพี่น้อง ช็อตยิงบ่ได้ครับพี่น้องตอนท้ายเพราะว่ามัน ขึ้นแล้วก็ลงวูบเลยผมก็ยิงไป จากข้างหน้ามันแต่มันไปถือส่วนหางมัน ครับ พอตัวเขานั่นก็ตัวนี้ครับพี่น้องยิงไหนก็ถือก็หันเนี่ย ดอกซ้ำไหม <laughs> ครับพี่น้อง ก็ไม้นี่ก็ดี ตัวเดียวแล้วเบิ้งพี่น้องเบิ้งแล้ว เพราะว่าปลาแตกขึ้นไปแล้วล่ะพวกปลาหน่อยปลาเนี่ย มันก็มีแต่ปลาหน่อยครับพี่น้องผมว่าจะไปแล้วว่าหันเนี่ย มันมีพวกหนึ่งยางมาว่าเห็นปลาสะดวกขึ้นจิบน้ำผมก็เลยเฝ้าอยู่ข้าวหนึ่งจะขึ้นมันขึ้นจิบลงเร็วแห้ง ครับพี่น้องไปลุ้นชมไม้หน้าตอนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หนุ่มมันนอกพี่น้องบาย โอ้ ลงซ้ำ ไปนี่ถูกงี้นะ โอ้ลงซ้ำ โอ้ขึ้นต้นไม้ไหม นินใหญ่อย่างวะ หมดแดงครับ ขึ้นยางลงซ้ำ เอาโดนครับโดน โอ้ โดนอยู่มดแดงกัด เฮ้ยตายตาย มดแดงก็ได้ทนเนี่ย โอ้ยว่ามันมีตัวนี้ มดแดงเยอะครับลุงตอนนี้ มดแดงกัดตา โอ้ย ป่าขึ้นดีอยู่แต่ว่า มันสีลงไงเนี่ย มดแดงไร้หัวต้นเนี่ย เอา อย่าให้ได้ลงเฮ้ย คงจะขึ้นมามาขันนี้ไหม เดี๋ยวลงจนได้ โอ้ตายแล้ว โอ้ ขึ้นกุ้งใหม่แห้งเมื่อยอยู่ ครับพี่น้องในลงอีกแล้ว โอ้ เมื่อขึ้นมาวันนี้ โอ้ย ผ่านมันพี่น้องจำ ปลาใส่ทอด ต้มก็ได้ใส่นี่พอดีกิน ใส่กลางๆพอดีกิน ไม่ครับพี่น้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ขึ้นลอยเร็วเถอะวะ เรียบร้อยพี่น้องหงายท้องเลย หงายท้องเลยลูกนี้ครับ โอ้ นี่ครับหมานมานี่หมานชุดใหญ่เลยวันนี้ ปุ๊บ ลูกพี่ ผมมาสายหลอกมา โอ้ยปะคอ วันจะดูอยู่ เต็มตัวอยู่ วันจะดูปะคอหน่อย ครับพี่น้องปะคอ เป็นจิบยิงบ่ทัน โอ้สายยุงเบิดแล้ววันนี้ ปะคอขึ้นจิบมันโอ้ยิงทายว่าท่านพี่น้อง ยันมันลง วันประโดหันเนี่ย โอ้มันพี่น้องวันประโดหันเนี่ย ครับ มันจิบน้ำมาหันเนี่ย บ่ได้ถ่ายวิดีโอทำโอ้ยเห็นถ่ายแต่ตอนอันนี้รถ เอา ลงเลยพี่น้องมัน นี่ครับพี่น้อง ปลาตัวสวยๆครับ ปลาคอตัวนี้ น่าจะ เกือบโลมั้งโลนะโลได้อยู่หรอ นะ ยังไงก็ไปพอกันที่บ้านพี่น้อง ไปครับกลับบ้านพอแค่นี้เยอะแล้ว
นี่ครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วก็สิมาสั่งปลาคอให้เบิ่งใหม่ครับปลาโดครับ ก็นี่ครับผลงานของมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับปลา ชะโดแล้วก็ช่อนแล้วก็นิลคางดำครับมื้อนี้ก็หมานครับหมานคักๆเลยมื้อนี้หมานสุดๆเดี๋ยวมาสั่งเบิ่งปลาคอให้พี่น้องเบิ่งสักกิโลหน่อย9 ขีดกว่า1 โลครับตีเป็น1 โลเลยตัวนี้ครับน่าจะโลนะครับ เห็นไหม1 โล แล้วก็มาสั่งชะโด ครับใส่มันล่ะ โอ้ ครับ2 โล 9 3 โลนะครับ ชะโดตัวนี้3 โลครับพี่น้องโอ้หนักวางก่อน มือเดียว ครับมือกับปลานิ่นยุ่มยิ้ม ปลาน้อย ปลาพอดีเฮ็ดกินครับพี่น้อง ครับเฮ็ดนั่งกินก็ไปติดตามเบิ่งกันครับพี่น้อง กับข้าวแลงนี่ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเมนูก็เป็นต้ม หัวครับต้มหัวปลาโดแล้วก็ไอ้ พุงปลาโด กับปลาข้อครับพี่น้องต้มร่วมกัน แล้วอันนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพราปลาช่อนครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นทอดครับปลาช่อนปลาคอนะ ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ การทำอาหาร ครับพี่น้อง ส่วนที่เหลือของปลาโดก็ เก็บทำแดดเดียวครับพี่น้องเฮ็ดแดดเดียวแล้ว เอาออกตากเฮ็ดแดดเดียวไปทอดครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินข้าวแลงน้ำกันครับมัน นะครับเป็นเมนูเนี่ยครับ ต้มหัวปลาโดแล้วก็พุงปลาโด กับหัวปลาช่อนแล้วก็อันนี้ก็ เป็นผัดกะเพราปลาคอ ครับพี่น้องแล้วก็เป็นทอดปลาคอ ครับมันนี่ก็หมานครับหมานสุดๆเลยครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ยิงปลาชะโดได้ ตั้งแต่ยิงปลามาครับพี่น้อง ผมบ่เคยยิงปลาชะโดได้แต่ผู้อื่นเขาอาจจะได้ละเป็นครั้งแรกครับที่ได้ชะโดใหญ่3 โลครับแล้วก็มันนี้ปลาช่อน1 กิโลหมานครับมันนี้ แล้วก็ปลานิ่นปลาข้างดำยังเยอะแยะครับมันนี้โอ้ รวมแล้วก็นับ10 โลครับพี่น้อง วันนี้นะหมานสุดๆเลยครับพี่น้องมันนี้ โอ้ยแน่นอนเลยดิ เงินจะคว้างครับวันนี้คนไปนั่งจนเงินเนาะวันนี้ บ่เคยมาปั่นจักเที่ย นะครับก็ขอ แซ่บ ผัดกะเพราบอกว่าสุดยอดพี่น้อง ว่าลืมเลยว่าลืมบอกไปว่าช็อตยิงผมบ่ได้ครับ เนาะเพราะว่าปลามันขึ้นจริง ผมเปิดกล้องมาทั้ง ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องทุกคนครับพี่น้อง เพราะว่า ผม <laughs> บ่เป็นแบบชำนาญเอาง่ายๆซะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าไปแก้ตัวใหม่พี่น้อง เขาไปมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้หนุ่มบ้านนอกครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเลยเมนู น่ากินครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ